ฉันว่าฉันเอาแก้วดีกว่าน้องเอาแก้วไหม เอาค่ะโอเคเดี๋ยวพี่หยิบให้ เดี๋ยวพี่รินน้ำให้นะ ค่ะ เอาผสมอันนี้ไหม น้ำบลูเบอร์รี่อ่ะไม่เอาค่ะ พี่จะเอาน้ำสตรอเบอรี่ แล้วก็ใส่น้ำบลูเบอร์รี่ด้วย สดชื่นสดชื่น นี่ไม่มีใครมาช่วยแม่จัดของตู้เย็นเลยเหรอเนี่ยแม่ซื้อผักผลไม้ที่ตลาดมา อาหารในตู้เย็นมันหมด แม่ก็กะว่าจะจัดของหน่อยไม่มีใครมาช่วยแม่เลย เอ๊ะพี่นิชาไม่ต้องอ่านหนังสือเหรอคะ เออจริงด้วยน้องพูดถูกแล้วพรุ่งนี้สอบแล้วด้วยนี่เอ้ยพรุ่งนี้วันจันทร์นะ อ้าวนิชาไปอ่านหนังสือไป คีก้ามาช่วยแม่จัดหน่อยสิหยุดกินก่อน แม่ค่ะแม่คะยังไม่ต้องล้างแก้วนี้นะคะเดี๋ยวหนูมากินต่อค่ะ อ๋อไม่เป็นไรลูกลูกเทใส่น้ำไปเลยเทน้ำไปเลยแล้วค่อยแล้วหนูอ่ะ ก็เอาไปกินในห้องเลยลูกค่ะ ไปแล้วนะคะ ทีก้ามาช่วยแม่จัดเลย เร็วโอ้ ค่ะ วางขึงวางของก่อน ตัดให้แม่ด้วย ค่ะ ส้มเอามาทำเป็นแกงนะกลายเป็นแกงส้มแล้วค่ะ โอ้ยทีก้า ต้องรีบเร็ว โชคดีที่ทีก้าเตือนไว้ทัน วันนี้ฉันต้องอ่านสังคมอ่ะ วางแก้วน้ำไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมากินดื่มต่อดื่มต่อดื่ม <laughs> มีแต่ดื่ม หนังสือสังคมมีอยู่2 เล่มอะไรเนี้ยเทอม2โอเค ศาสดาของศาสนาพุทธคือพระพุทธเจ้า ศาสนาวัตถุของศาสนาพุทธ คือพระพุทธรูป ดูในแฟ้มนี้ก่อนว่าออกสอบในเรื่องนี้อ๋อออกสอบนี่นาต้องรีบอ่านแล้ว อ่านไปจดสมุดไปด้วย หาเนื้อหาสำคัญ ศาสดาของศาสนาคริสต์คือพระเยซู พระเยซูสกุลยังไงนะ อ๋ออ๋อ <laughs> คัมภีร์ของศาสนาคริสต์คือคัมภีร์ไบเบิล ศาส แม่แม่แม่ อะไรลูกไปถามพ่อสิ กล้องใหม่นิชาไปรับจากคนฟรี ว่าไงนิชา พ่อ ศาสดาแล้วนี่อ่านว่าอะไรอะศาสดาของ สอง ศาสนาอิสลามอะ ไหนพ่อขอดูหน่อย อ๋อ มันอ่านว่านบีมูฮัมหมัดน่ะ อ๋อขอบคุณค่ะนะบูมูฮัมหมัด ไม่ใช่นะบีมูฮัมหมัดลูก อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ปล่อยไปส่องกล้องก่อน กล้องใหม่เจ๋งอะเนี่ย กล้องสองทางไกล อย่างนี้นี่เอง ทำไมสังคมมันมีเนื้อหาเยอะจังอ่ะอ๋อลืมไปสังคมกับประวัติศาสตร์มันคือเล่มเดียวกันนะ อุ๊ยประวัติศาสตร์ยากจุงอะยากกว่าสังคมอีก อ๋อปัจจัย เดี๋ยวแม่เอาแก้วมังกรกับมะม่วงไปให้พี่ชาก่อนนะ ค่ะแม่ นิชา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  ค่ะอะไรเหรอคะแม่ นี่มะแก้วมังกรกับมะม่วงอ่ะจะกินอันไหน กินหมดเลยได้ไหมคะโอ้ยต้องให้น้องอันนึง ก็มันมี2ชิ้นนะคะก็หนูชิ้นหนึ่งน้องชิ้นหนึ่งนะคะ มา เดี๋ยวพักก่อนพักแป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำ ไป กินผลไม้แล้วค่อยกลับมาอ่านต่อนะ ค่ะ เดี๋ยววิชาต่อไปอ่ะ อ่านวิชา อะไรคะ ภาษาไทยนะเพราะสังคมอ่านบ่อยแล้ว แต่เมื่อวานหนูยังไม่ได้อ่านสังคมเลยนะคะ อ่านไปแล้วไม่ใช่หรอ ยังค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อวานนิชาอ่านสังคมหรือเปล่าอ่ะนิชาจำไม่ได้ <laughs> แค่นี้เองจำไม่ได้แล้ว มาเก็บหนังสือก่อนเก็บสมุดก่อนมานั่งกินก่อน ค่ะ พักให้แม่ให้พักแป๊บหนึ่งนะพักกินแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำ หยิบแก้วน้ำนั่นมาด้วย ค่ะ พ่ออยู่ไหนน่ะพ่ออยู่ในห้องนอนนะคะ อ๋อ อ่ะ ใครจะกินแก้วมังกรหนูกับทีก้า โอเค อ่ะ เดี๋ยวพี่แบ่งกับน้องขอบคุณค่ะอ่ำ อ่ำ หวานจังเลยอ่ะ จริงเหรอมะม่วงอ่ะมะม่วงลูกเนี้ย เป็นมะม่วงสุก แม่หรือว่าเด็กๆทุกคนน่ะ เด็กๆอย่างหนูชอบกินมะม่วงสุกใช่ไหมทิก้า ใช่ค่ะ มาเอาทิก้าไปใต้เก้าอี้ทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็หัวติดเก้าอี้หรอก ค่ะ น้องกินน้ำสิอ๋อค่ะ น้องเอาน้ำสีน้ำบลูเบอร์รี่ผสมด้วยสิโอเคค่ะ เป็นสีม่วงเลยเห็นไหม ว้าว พี่ว่าใส่ชมพูสีชมพูเพิ่มดีกว่า มันยังไงไม่รู้อ่ะ มันจะเป็นสีม่วง ใส่สีฟ้าเพิ่มดีกว่ามันอาจจะเป็นม่วงกว่าเดิม จะเป็นม่วงกว่าเดิมยังไงเหรอคะ โอเคสีนี้เริ่มเป็นสีม่วงแล้ว มากินพร้อมกันนะ3 2อุ้ยอร่อยมาก ไปเข้าน้ำสินิชาไม่ปวดนะคะโอเค ไปอ่านต่อลินชาค่ะ อย่าลืมอ่านภาษาไทยด้วยนะเพราะสังคมมาอ่านเยอะแล้ว อ่านสังคมอีกรอบดีกว่า เฮ้ยอันนี้ไม่เข้าใจอ่ะ มันดูสมุดนี้ดีกว่า เข้าใจละ ตกกลางคืนแล้วนะ ก็6 โมงแหละ6 <laughs> โมงเย็น นิชา6 โมงเย็นแล้วมากินข้าวได้แล้ว ค่ะ มา เมื่อกี้ภาษาไทยเข้าใจไหม เมื่อกี้หนูอ่านสังคมค่ะอ่ะ อ้าวแม่บอกให้อ่านภาษาไทย อ่ะแต่หนูอ่านสังคมค่ะ แล้วทำไมแม่ไม่บอกหนูอะคะ แม่บอกไปแล้วให้อ่านภาษาไทยหนูอ่านสังคมอีกทำไม โอ้ยเดี๋ยวกินให้เสร็จแล้วไปอ่านภาษาไทยเดี๋ยวนี้เลยนะพรุ่งนี้สอบภาษาไทยสังคมมาสอบอีกวันหนึ่ง โอ้ยนิชา อย่าลืมไปอ่านภาษาไทยด้วยนะแล้วก็อ่านเลขด้วย ค่ะ นิชาเลือกเลยจะกินอันไหนเนี่ย หนูไม่อยากกินผักอ่ะหนูอยากกินชีส แม่หนูอยากกินอันผักอะค่ะ แม่กินซอสเดี๋ยวแม่กินมะเขือเทศนะแม่เก็บจานแล้วอ้าวทำไมล่ะคะ ก็เก็บไปสิ รีบกินนะวันนี้แม่ให้กินแซนด์วิชเพราะอาหารนะหมดแม่ลืมไปแม่ไปตลาดซื้อแต่ผลไม้ แล้วพ่อล่ะคะพ่อกินแล้วเหรอคะ เปล่าไม่ให้พ่อเขากินหรอก พ่อเขาไม่เห็นช่วยแม่ทำอะไรเลยโอ้ยวันๆก็นั่งทำอะไรไม่รู้ไม่ต้องให้กินหรอก ค่ะก็ดีเหมือนกันนะคะ แน่แน่แน่ เมื่อกี้พูดอะไรกันพ่อได้ยินนะ สงสัยแม่พูดดัง <laughs> หนูก็เหมือนกันนะคะน่าจะพูดดังเกินไป พ่อก็เลยได้ยิน <laughs> สะใจ โอ้หนูเป็นวินแน่หนูกินหมดกันเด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 น อะไรอะไรอะไรทิก้า นี่นี่จ้าเฮ้ยไอแลนด์ตรงเนี้ยมันเจ็บอะไรหรือเปล่าแม่ มันเป็นอะไรหรือเปล่าอะ นิชาลูกเราควร ดูแลน้องก่อนไหมอย่าเพิ่งดูแลโตไอแลนด์ตรงนั้นอะ ค่ะ แม่นิชาอย่ามาแกล้งเล่นมุกนี้กับหนูสิหนูเจ็บจริงๆเอาลูกแล้วหนูไปกระโดดอยู่บนไอแลนด์ทำไม หนูกระโดดแล้วตัวหนูก็ติดที่กำตรงหลังคาค่ะตรง ฝ้าค่ะแล้วหนูก็ตกลงมาหนูเจ็บหมดเลยอะค่ะ โอ้ยทีก้าซะทนจริงๆเลยเนี่ย โอ้ย แล้วพี่อะรออะไรอยู่ยืนรอก็กินรีบกินรีบกินแล้วก็ไปอ่านหนังสือไปซะ หนูผิดตรงไหน โอ้ยรีบไปอ่านเถอะรีบกินรีบกินไป โอเคค่ะแล้วไปเอาแก้วน้ำเอาแก้วมาทำไมก็วางไว้ตรงนี้สิ วางไว้ตรงสิงอะไปอ่านหนังสือไปเลย โอ้ยหยุดร้องได้แล้วคนกำลังจะกินอยู่เนี่ย หนูปิดอะไรอะ คุณผู้ชมนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ หัว ไม่ต้องกินพารานะครับแค่ปวดหัวครับ แล้วอะไรกันเนี่ย